เซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์ปรับโฉม ตกแต่งสวนสนุกในบรรยากาศจีน เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีน ในวันแรกของเทศกาลตรุษจีน ตัวละครคลาสสิกของดิสนีย์ทั้งมิกกี้เมาส์และมินนี่เมาส์มาในชุดฉลองตรุษจีน ร่วมการเชิดสิงโตต้อนรับนักท่องเที่ยว
处都洋溢着快乐的气息。
นักท่องเที่ยวบอกว่าที่นี่เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุข
然后呢，也希望新的一年。
และหวังว่าจะมีความสุขทุกวันเหมือนวันปีใหม่นี้ ขณะที่บริเวณรีสอร์ทมีการตกแต่งด้วยโคมไฟจีนรูปมิกกี้เมาส์ นักท่องเที่ยวสามารถโพสท่าถ่ายรูปกับตัวละครดิสนีย์ในชุดจีน และร่วมเขียนคำอวยพรปีใหม่ในดินแดนแห่งความรื่นเริงนี้ วันหยุดสัปดาห์เทศกาลตรุษจีนเริ่มขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ถือเป็นวันหยุดประจำชาติครั้งแรก หลังจากมีการผ่อนคลายมาตรการโควิด สิบเก้า เมื่อต้นเดือนมกราคม ทำให้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์จำนวนมาก
开之后呢，我觉得也是
นักท่องเที่ยวจากเทียนจินบอกว่า
应该带着孩子出来溜溜。
หลังมีการปรับมาตรการรับมือโควิด
一个月之前吧，就想带着孩子来迪士尼过新年，
สิบเก้าจึงคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะพาลูกไปท่องเที่ยว
啊，感受一下迪士尼过年的气氛。
โดยวางแผนตั้งแต่เดือนที่แล้วอยากพาลูกมาเที่ยวที่ดิสนีย์แลนด์ช่วงตรุษจีน นอกจากดิสนีย์แลนด์แล้วครอบครัวยังวางแผนไปเที่ยวเมืองอื่นๆ
号连通这儿的酒店，然后还有。
ใกล้กับเซี่ยงไฮ้สำหรับวันหยุดตรุษจีนด้วย ภรรยาของเขาบอกว่าจะใช้เวลาสองวันนี้ที่ดิสนีย์แลนด์ หลังจากนั้นก็จะไปเที่ยวเมืองรอบๆ อย่างเมืองซูโจวและหางโจว